ไทยสร้างไทยสร้างบ้านเราให้น่าอยู่หนองบัวลำพูให้เจริญก้าวหน้า ไทยสร้างไทยมารวมใจพัฒนาเพื่อจะนำพาบ้านเมืองเราให้ก้าวไป สู่ยุคใหม่ยุคออนไลน์ยุคไอทีเพื่อน้องพี่รุ่งเรืองโรจน์และสดใส ด้วยยึดหลักรักประชาธิปไตยพรรคไทยสร้างไทยมาขอรับใช้ชาวประชา
กราบเรียนพ่อแม่พี่น้องเขต2หนองบัวลำพูที่เคารพรักทุกท่าน วันอาทิตย์ที่ 14 พฤษภาคม 2566 ที่จะถึงนี้ เป็นวันที่พ่อแม่พี่น้องผู้มีสิทธิ์จะได้ใช้สิทธิ์ในการเลือกตั้งสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรครั้งใหม่ โปรดเลือกพรรคไทยสร้างไทยเบอร์ 32 สสเขต 2 รุ่งเพชรศรีกาญจนา เบอร์ 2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  รุ่งเพชรศรีกาญจนา เบอร์ 2 เบอร์ 2 เบอร์ 2
เบอร์2เขต2หนองบัวลำพูรู้กัน อย่าลืมครับท่านรุ่งเพชรศรีกาญจนาคนหนุ่มรุ่นใหม่ไฟแรงหัวก้าวหน้า มากราบอาสานำพาพี่น้องเฮามาขอโอกาสชูบทบาทคนรุ่นใหม่ช่วยเป็นแรงใจให้แน่เด้อ
แต่ว่าผมว่าหัวหน้าพรรคผมไม่ได้ว่าไผเนี่ย แล้วกัน หัวหน้าพรรคเป็นผู้ใดหัวหน้าพรรคก็จะได้เป็นนายกคนที่30เดือนพะวาเพราะผมถามเอาเมีย
รองนายกผู้ซอย กรรมการหมู่บ้านสวัสดีคุณพ่อคุณแม่ทั้งหกหมู่บ้านนะครับเด้อ กับผมชื่อไพโรจน์ศรีกาญจนา เป็นพี่ชาย ของลุงเพชรศรีกาญจนาครับ พี่น้องทั้งหมดในลูกตระกูลศรีกาญจนาในลูกของเยียก็ไปเป็นสจ อยู่ตำบลนางกองเนี่ย มา8 สมัยนี้ครับ28 ปี แล้วก็น้องไซอาลูกเพชรศรีกาญจนาก็เป็นสจอยู่ตำบลเมืองใหม่ตำบลหนองแก่เป็นมา2 สมัย สมัยแรกๆกันนะครับ ตอนเขาแยกจังหวัด
เจ้าโอกาสให้ข่อย เจ้าสิกาบอกเบอร์2เลยละแต่เขาสุเปอร์เซอร์เจ้าเด้ เจ้าเขียนซื้อลงไปนั่งคนเนี่ย วันนี้เขาพึงแต่ในความซื้อแหละครับเราผู้หาใส่เลยเบอร์2คำ ออกมาหอดบ้าน เพราะโอ้ยหลานแถวนี้กูกาให้มึงแน่นอนมึงเสมอเรื่องบัตรนี่ของกูแน่นอนเนี่ย ปิดทีมเลือกตั้งเรียบร้อยกรรมการนำมา พ่อเมื่อแม่ก็ยังไปเขียนด้วยล่ะโอ้ยทางหลายของไส้หลานลุงเพชรเนี่ยเขียนแล้วปุ๊บเบอร์2รักมากสิประเด็น เขียนเด้อ เนา เอาก็ถือว่าได้มาพบปะพี่น้องนะครับวันนี้ลุงเพชรมากราบขอคะแนนเนาะแต่ใส่เวลาพอสมควรแต่จะมีผู้หลักผู้ใหญ่มาเว้าจากับพี่น้องจักน้อยหนึ่งนะครับแต่ว่าเป็นที่ยิ่งว่า14 พฤษภาคมพ่อแม่พี่น้องพ่อเซียวนั่นแหละ เสียให้โอกาสเซียวได้เป็นสส นะแม่เอาแม่แกครับ14 พฤษภาอย่าลืมนะเซียว ห้ามลืมเด็ดขาด คุณพ่อคุณแม่เพื่อนอายทุกคนก็ห้ามลืม พี่น้องอยากได้คนแบบไหนพี่น้องก็เลือก พี่น้องมักพรรคแบบไหนมักพรรคที่จะฟ้องมักกันเลือก แต่ว่าถ้ามีลุงเพชรกับไทยสร้างไทยอยากให้กาไปด้วยกันสองเบอร์วันที่14 พฤษภาคมเข้าคูหากาเบอร์ เบอร์ พรรค เบอร์พรรค เบอร์พรรค ซื้อเลยเรียนมวนดี2 3 2เอาแต่ว่าจากกันมาพอสมควรแต่ว่าหัวใจไม่เคยเบื่อเด้อ ขอให้ท่านทุกท่านมีแต่สุขภาพแข็งแรงอายุมั่นขวัญยืนนะครับคิดสิ่งใดให้สมดังปรารถนานะครับลูกเรียนหนังสือก็ขอให้รุ่งขอให้รวยค้าขายก็ขอให้ร่ำขอให้รวยคิดสิ่งใดแล้วบ่เกิน ที่ชาติหวังไว้ก็ให้ตรงสมดังปรารถนาคุณพ่อคุณแม่ก็ให้มีอายุมั่นขวัญยืนให้เป็นร่มโพธิ์ทองร่มไทรงามของลูกหลานตลอดไปปีนี้ลุงเพชรขอให้สองข้อ ข้อที่หนึ่งผู้ใดเป็นหนี้ธ.ก.ส.ก็ให้ใส่เงินให้ในปีนี้นะครับผม ข้อสอง ผู้ใดคิดว่าจะซื้อเลขตัวไหนก็ขอให้ถือสูง สุดนะ ถือแล้วอย่าลืมเอิ้นกันนะเสียวนะ
เชียงใหม่
เอาให้แล้ว
เขาได้เป็นสจ ไปตั้งงบประมาณไปซื้อรถของ รถของคือเขา
ซุ่มหมู่เจ้า
พรรคไทยสร้างไทยขอโอกาสให้คนรุ่นใหม่รุ่งเพชรศรีกาญจนาเบอร์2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 พรรคไทยสร้างไทยเบอร์32โดยมีนโยบายบำนาญประชาชนเดือนละ 3,000 บาทสินค้าเกษตรกรราคาดีพักหนี้3 ปีเรียนฟรีจบปริญญาตรีไม่เป็นหนี้กยศกวาดล้างยาเสพติดให้สิ้นซากและอีกหลายนโยบายทุกนโยบายมีเงินจ่ายทำได้จริง3 ปีคนไทยหายหนี้หายจน
ไทยสร้างไทยไทยสร้างไทยจะไม่ดีวันที่14 พฤษภานาครับท่านกาทั้งเขตกาทั้งพรรคทรกันจำให้มันรุ่งเพชรนี้สีกาญจนาเข้าคูหาอย่าลืมเด้อกาเบอร์2
14 พฤษภาคม โปรดกาพรรคไทยสร้างไทยเบอร์ 32 พรรคไทยสร้างไทยเบอร์ 32 และ สส.เขต โปรดเลือก
เอาภาพงามๆ จักหน่อยเด้อ เอา ฝากให้สร้างอันนี้เด้อ
ก็ได้อ้าย ได้อ้าย ได้เอื้อยดูแล เพราะว่าพ่อแม่นี่เป็น สจ. บ่ตายทัน อันนี้เว้าเร็วๆ ให้ฟัง
และต่อไปก็คือบำนาญประชาชนเดือนละ 3,000 บาท และไม่ขี้ตั๋ว เพราะแม้ว่าไทยสร้างไทย จะยังไม่มีผ่านการเลือกตั้ง ยังไม่มี สส. สักคนเดียวในสภา แต่เราได้ร่างกฎหมายฉบับนี้ ใช้เวลา 8 เดือน ให้สภาตรวจอีก 2-3 เดือน ผ่านเข้าไปจอดรออยู่ในสภาแล้ว กฎหมายบำนาญประชาชนเดือนละ 3,000 บาท ไม่ใช่มาพูดแต่ปาก ทำจริง พรรคที่อยู่ในสภาไม่ได้ทำ มีทำบางพรรค แต่ส่วนใหญ่ไม่ทำ แต่เราเป็นผู้ริเริ่ม ตอนนี้พูดกันใหญ่แล้วจะให้เดือนละ 3,000 บาท ไม่เหมือนกันค่ะพี่น้อง สุดารัตน์ทำเรื่องยากๆ สำเร็จมาแล้ว 30 บาทยากกว่านี้ ทำสำเร็จมาแล้ว 3,000 บาทคือต่อยอดให้ค่ะ ทั้งจังหวัดวิชัยสามิตร กาทั้งสองใบ ทั้งสุดารัตน์และทั้งวิชัย ทั้งสุรชัย รุ่งเพชรและณัฐวุฒิ กาโลดสองใบได้บ่ กาโลดทั้งสองใบ เขต 2 รุ่งเพชร ศรีกาญจนา
เชียงใหม่
เอาให้แล้ว
เขาได้เป็น สจ. ไปตั้งงบประมาณ ไปซื้อรถเจาะ รถเจาะคือเขา
ไทยสร้างไทยรุ่งเพชรสู้สู้ ไทยสร้างไทยรุ่งเพชรสู้สู้ ไทยสร้างไทยรุ่งเพชรสู้สู้
ให้พี่น้องเมตตาเพิ่นนำ เข้าคูหากาเบอร์ 2 แล้ว บัดนี้กาเบอร์
พรรคไทยสร้างไทย ขอโอกาสให้คนรุ่นใหม่มาร่วมสร้างและพัฒนาหนองบัวลำภูของเราไปพร้อมกัน วันที่ 14 พฤษภาคม เข้าคูหา โปรดกา รุ่งเพชร ศรีกาญจนา เบอร์ 2 เบอร์ 2 เบอร์ 2 รุ่งเพชร ศรีกาญจนา เบอร์ 2 เบอร์ 2 เบอร์ 2
เขาซื้อรุ่งเพชรเด้อ เขามีชั้นเสีย
เชียงใหม่
เอาให้แล้ว
เขาได้เป็น สจ. ไปตั้งงบประมาณ ไปซื้อรถเจาะ รถเจาะคือเขา